ติดตามแปลปกสลากงวดนี้ปลาบู่มหิดล กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการแปลปกสลาก แปลปกสลากงวดนี้ นามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์ ปลาบู่มหิดล มาดูตัวเลขที่น่าจะเกี่ยวข้องกับแปลปกสลากงวดนี้ ปลาบู่สองตัวที่เห็น ปลาปกติเราจะตีเป็นเลข 8 ปลาบู่อยู่ในน้ำ แต่ภาพปกสลากงวดนี้ เป็นภาพที่เหมือนอยู่บนดินหรือโขดหิน เราตีดินเป็นเลข 9 ปลาบู่หันหน้าไปคนละทิศ และมีลักษณะครีบสวยงาม แต่ละตัวโชว์ครีบอย่างสวยงาม เส้นสีฟ้าเสมือนวันศุกร์ สีของวันศุกร์คือสีฟ้าตีเป็นเลข 5 เรามาดูตัวเลขจากลายเส้นแปลปกสลาก ใช้วิจารณญาณในการชม การมอง และความเชื่อของแต่ละบุคคล ตัวเลขที่เห็นเด่นชัด ตามลายเส้นที่ปรากฏ จุดนี้ได้เลข 7 จากภาพเป็นภาพดินหรือก้อนหิน ตีเป็นเลข 9 หรือเลข 5 มองภาพตามที่ยายเห็น และสื่อเป็นตัวเลขในจุดต่างๆ มาดูกันนะ ลำตัวปลาและดวงตาตีเป็นเลข 6 ช่วงปากปลาเห็นมองเป็นเลข 7 ตรงมุมปากปลาเรามองลอตเตอรี่ชัดจะเห็นเป็นเลข 3 ลักษณะตรงคลี่ที่โชว์เห็นเด่นชัดเป็นลายเส้นตรงก้างปลาตีเป็นเลข 1 ภาพลายเส้นตรงลอตเตอรี่คล้ายกับเลข 0 จัดชุดตัวเลขได้ดังนี้